สวัสดีครับวันนี้เพื่อนร่วมทางนะครับก็ พาทุกท่านมาเยี่ยมชมจุดรับลม ชายทะเล ทุ่งดาวเรืองนะครับก็ วันนี้ได้เดินทางมาถึงเป็นทุ่งดาวเรืองที่ ที่สวยที่สุดนะครับตอนนี้ในสุพรรณบุรีนะครับ ก็ดอกกำลัง โอ้โหสวยงามเลยครับ สังเกตนะฮะ ก็ วันนี้เป็นเวลาช่วงเย็นนะครับก็ บรรยากาศดีทีเดียวนะครับไม่ค่อยร้อนนะครับผม ก็มองไปดูทุ่งดาวเรืองแล้ว มองเห็นไกลสุดสายตาจริงๆฮะ เหลืองสะพรั่งอลามงามตาจริงๆนะครับกับทุ่งดาวเรืองแห่งนี้นะครับ จุดนี้เป็นจุดรับลมชายทะเลแล้วก็ทุกท่านที่เข้ามาจะได้มาชม ทุ่งดาวเรืองนะครับก็มี ดอกดาวเรืองที่สวยงามนะครับ ที่ท่านได้ดู วันนี้ผมได้มานำเสนอเกี่ยวกับเรื่องของการท่องเที่ยว ในท้องถิ่นของเรานะครับสุพรรณบุรี ก็ บรรยากาศตอนนี้เป็นบรรยากาศที่ ลมพัดเย็นดีมากครับเพราะว่า เป็นช่วงของฤดูร้อนนะครับแต่ก็มีลมทะเลที่พัดมาณที่แห่งนี้ รู้สึกสบายใจ